ขอท่าประยุกต์ครับขอท่าประยุกต์
ไหว้ครูด้วยไหว้ครูด้วยนะเนี่ย
สวยงามมากครับอาจารย์
เตรียมพร้อมกันดีชอบชอบชอบ
ขออนุญาตน้องชุดแดงเนี่ยค่ะพี่สุขอถามก่อนที่จะทำการแสดงได้ไหมคะ
อ๋อ
ขออนุญาตถามนิดหน่อย
ครับ
หนูรู้สึกดีไหมลูก
รู้สึกดีมาก
รู้สึกดีมากนะคะ
รู้สึกดี เหมือนหนูแบบได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงหนูมาก
อ๋อ รู้สึกใส่ชุดนี้ไปแล้วมันมั่นใจใช่ไหมลูกมั่นใจ
มัน perfect มาก
มัน perfect
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีหน่อยมานั่งฟังลำ มาสิคนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ว่าคือเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญสวนเสหามาเด้อเพื่อนมาเก็บแม่นมวยมีแห่งกระสุกันจากนี้บอกแท็กซี่น้องพี่มาเมาเอาให้มันหนึ่งเซ่แต่เต่าขึ้นมานอนบ้านเต่าขึ้นมานอนบ้าน
นี่คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานแขนงแท้
ซ้อมมาดี
สวดสวดสุดยอดมากครับการแต่งตัวของทุกคนจัดเต็มมากๆนะครับ อ่ะรายงานตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้หิวน้ำมากเจ็บคอ
อ๋อเจ็บคอ อ่ะขอน้ำหน่อยครับขอน้ำหน่อยนะครับทีมงานของเรามีน้ำให้น้องไหมครับ
มีน้ำขิงไหมจะกินน้ำขิง
อยากโชว์อีก
อ่ะแล้วคุณอ่ะให้ร้องอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
งัดทางงัดค่ะ
เพลงอะไรนะครับ
งัดทาง
งัดทางงัดค่ะ
อ่ะงัดทางงัด
มาเร็วๆลูกสาวแม่มาร้อง ร้องไม่ถูกไม่เป็นไร
ดวงตะวันส่องแสงเพียงแต่ไอแต่ส่อง
ไอ้เล็กคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แล จากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาโมกมาสุกมาอยากสีสวนเจ้าไปลงทงลงตาตื่นแล้วไปละนะคำแพง อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้คนไว้แดงบางโนแหนงมันอาจสิเกิดอยู่เลิก งัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดเอางัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดเอางัดตังงัดตังงัดตังงัด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากถามว่าแรงบันดาลใจในท่าเต้นนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
ตึกปลาค่ะ
เชิญครับ
ลองดูนิดหน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
สู้เขาค่ะครูค่ะ
เอาเลยเหรอครับ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทาง
คนนี้ เป็นเน็ตไอดอลครับ
อ๋อ
เขาร้องเพลงฉันไม่รู้ของจักรจันทร์ดาวไพร ผมอยากนะครับทุกคนก็อยากฟังและตัวผมเองก็อยากฟังเวอร์ชันนี้มากๆ เอาผัวของเธอขึ้นไปเสียเถิดท่อนนี้เลยครับให้แฟนๆทางบ้านชมจริงๆเลย
เอาผัวของเธอขึ้นไปเสียเถิด
ทีมนี้เขาสามัคคีกันมากเลยนะคะ
ทีมนี้ดูรู้สึกว่าเตรียมพร้อมมามากเลยนะ
ทีมนี้เตรียมพร้อมมาดี
โอเค
ซ้อมมาดีมากเลยทีมนี้นะ
โอ้ เตะมาได้ที่ต่อ มันได้ที่ต่อไม่เปลี่ยนเลยครับอาจารย์ ขอบคุณที่มาสร้างความสุขให้รายการของเรานะครับ